ตอนนี้เรายังไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ขอให้ประชาชนอพยพจากบริเวณนั้นโดยด่วนเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายด้วยค่ะ
แผ่นดินไหวเหรอ
ส่วนข่าวต่อไปจะเป็นเครื่อง VFR ได้ทำการวางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สายแผ่นดินไหวละมั้ง
เฮ้ย แผ่นดินไหวเหรอ
แล้ว ทุกคนหนีแล้วหนีแล้ว
ผมชื่อ Emmed Noise ผมแค่อยากรู้ว่า พ่อแม่ของผมหายไปไหน
ชอบไหม ถ้าเกิดว่าชอบเดี๋ยวพ่อจะซื้อให้อีกนะ นี่แหละ
ดูท่าทางลูกจะชอบนะคะเนี่ย นี่โดกินเหรอจ๊ะ
เยี่ยม
ให้แพ้อีกแล้วเหรอเนี่ยลูกนี่เก่งจริงๆเลย
ดูท่าทางเขาจะเก่งกว่าคุณอีกนะคะ
ผมอยากไปกินของหวานแล้วก็อยากกินอะไรเยอะแยะ
ได้เลย
ได้เลยลูกได้เลยถ้าอย่างนั้นเราไปกินที่ร้านนี้ดีกว่าเนอะของโปรดลูกเลย
เลย เย้ พ่ออย่าปล่อยมือหนูนะ พ่อจ๋า แม่ พ่อ แม่อยู่ไหน เห็นพ่อแม่หนูไหม
ไม่เห็นจ้าเฮ้ยน้อยเดี๋ยวฉันยุ่งอยู่นะ
เฮ้ยแย่จริงๆเลย นี่เจ้าหนูน้อยเดินออกมาเล่นข้างนอกห้างคนเดียวได้อย่างไร ครั้งต่อไปอย่าทำแบบนี้อีกนะเดี๋ยวหลงขึ้นมาทำยังไง
ฮะ
เอ็มเม็ดลูกพ่อ เอ็มเม็ดลูกพ่อ พ่ออยู่นี่
พ่อ นั่นพ่อเหรอครับ แม่ พ่อ
จากนั้นผมก็เข้าโรงพยาบาล ด้วยใบหน้าที่โดนกระจกบาด ผมพยายามไม่คุยกับใคร ผมเงียบ เพื่อที่จะได้ยินเสียงพ่อกับแม่ผมอีกครั้ง
เธอเป็นไรเหรอ
เอาล่ะหนูเดี๋ยวฉันจะพาเธอส่งกลับบ้านนะ ยังไงสักก็รักษาเรียบร้อยเด็กอะไรซนจริงๆโดนกระจกบาด เอาล่ะโชคดีนะดูแลตัวเองด้วยล่ะ ช่วยด้วย
ช่วยพวกเราด้วย
ช่วยด้วย เอ็มเม เฮ้ยใครที่ไหนว่ามันปากระจกเล่นวะเฮ้ย
จากกระจกหนึ่งบานสองบาน ต่อให้ผมทำลายกี่บานเสียงทุกข์ทรมานของพ่อแม่ผมก็ยังไม่หายไป
ตอนนี้เราจับเด็กที่ทำลายกระจกทั่วเมืองได้แล้วขอย้ำ Emmed Noise ถูกจัดว่าเป็นเด็กวิกลจริตศาลตัดสินกักขังเพื่อเฝ้าดูอาการที่ DMI จนกว่าจะเป็นบุคคลปกติอีกครั้ง ห้องหมายเลข10มารับยานอนหลับที่เบิกไปด้วย
ผมเป็นแบบนี้อีกแล้ว ผมไม่รู้จะเล่าให้ปู่ฟังอีกทำไม ขอบคุณจริงๆนะครับ ปู่เป็นคนเดียวที่ทำให้ผมอบอุ่น
ไม่เป็นไรหรอกฉันเชื่อว่าสักวันหนึ่งคนก็จะเข้าใจนายเหมือนที่ฉันเข้าใจนะขอให้นักโทษทั้งหมดในทุกบริเวณเดิน
งั้น เจอกันพรุ่งนี้ช่วงบำบัดนะครับปู่
แล้วเจอกัน
ขอให้นักโทษทั้งหมดในทุกบริเวณเดินกลับไปยังห้องหมายเลขของตนเอง ขอย้ำอีกครั้งขอให้นักโทษทั้งหมดในทุกบริเวณเดินกลับไปยังห้องหมายเลขของตนเองด้วย
จะฝันอีกไหมนะ ปิดไฟได้รับทราบเตรียมปิดไฟครับผม ทุกอย่างเรียบร้อยดีครับ ไม่มีอะไรครับ นักโทษกำลังหลบหนี
นั่นมัน เราไม่ได้ฝันนี่ เสียงนั่นมัน พ่อ แม่ ได้โปรดบอกพวกเขาที ว่าผมไม่ได้บ้าผมไม่ได้บ้า เฮ้ยนั่นหมายเลข9ห้องข้างๆเรา ดีนะที่หมอนั่นไม่เอาเรื่อง นี่มัน เศษกระจก ทั้งนั้นเลย ทำไมกันล่ะ ฮะ พ่อ เอมเมส แม่ เอมเมส ช่วยพวกเราด้วยเอมเมส ช่วยพวกเราด้วย
นั่นมันเสียงนักโทษจากในนั้นครับ มาแล้วมาแล้ว
ไม่ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ฉันไม่ได้บ้า อย่าจับตัวฉันไปทรมานอีก พอกันทีไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่นะครับ มันเมื่อกี้มันได้ยินเสียงอยู่ทางนี้ครับ
อะไรกันเนี่ย ยกเลิกทุกหน่วยในการตามหาเลยสถาบันป่านนี้มันออกกันไปหมดแล้ว แจ้งตำรวจเลย นี่มันฝันบ้าอะไรเนี่ย เฮ้ย
กระจกแตกเองครับแตกไง เฮ้ย ไปดีกว่าผีหลอก
นี่ไม่ใช่ความฝันหรอกเหรอ ถ้านี่เป็นความฝันแล้วก็ ฉันก็จะแทงตัวเองแล้วนะ ฉันแค่กำเบาๆเองนะเนี่ย นี่มันอะไรกันเนี่ยสรุปว่าฉันฝันอยู่หรือว่ายังไงกัน ถ้าฝันมันเป็นฝันที่แปลกมาก ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ฉันจะหยิบอันใหญ่มาเลย เอาล่ะ ได้แล้วเฮ้ย เป็นไปได้ยังไง แขนฉัน เอ็ม นี่กูอยู่ไหนเนี่ย
อย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์
Going to the beach. Is there some heat to find? If we're going to the beach, I'll let you blow my mind.